เตอร์
กินได้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับมินิซีรีส์คนหลงบ้าน AP ในวันนี้นะคะ จะเป็น One Day at Home ของนับค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า 1 วันที่นับอยู่บ้านเนี่ยนับทำอะไรบ้างค่ะ
บอกตรงๆว่าหลงชอบชื่นชมมันไปอยู่อย่างนั้นได้มีบ้านในฝันแล้วไม่อยากไปไหนเลยคนหลงบ้าน คนหลงบ้าน
กินข้าวกัน
ใช่ไหมถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อน
ไป กินข้าวกินข้าว ช้อนเดียวพอปะ
ไม่ พูนเลยไม่แบบครึ่งหนึ่งอ่ะ
โอเค มากินข้าว มาเร็ว
เฮ้ยเจ๊นั่ง
นั่งก่อน กินได้
กูว่าอาบน้ำนะวันเนี้ย
แล้วก็เดี๋ยวทำงาน แล้วก็อาบน้ำหมาใช่ไหม แต่งหน้าเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปทำงานก่อน หมายถึงทำงานที่บ้านนี่แหละ พอทำงานเสร็จเราก็จะไปอาบน้ำให้พูม่านะคะ
บ้านที่ฉันฝันใฝ่ได้ไหมอยู่สมใจขอสัญญาว่าจะไม่ไปไหน
พี่ปูใช่ไหม เอ๋ย ได้ตามไปอาบน้ำเหรอคะ จุ๋ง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  พี่ปู
ขนมขนม
พี่แพนพี่แพนพี่ปู
ขนม ขนม
นั่งก่อนนั่งนั่ง ปูมานั่ง โอ๊ย
<laughs>
ใจเย็นใจเย็นปิ้งปิ้ง อาบน้ำกันพี่แพน
อาบไหมล่ะ
เอามา
นานๆน้องมันจะหอมทีใช่ไหม
เฮ้ยเซนเตอร์เดี๋ยว
เดี๋ยวได้อาบอ่ะเพนเตอร์ <laughs> เอาเหรอเอาเหรอ
ยุ่งจริงอาบน้ำเลยนะเอามา
ไปดีกว่าไปดีกว่าสบาย
สบายหน่อย
คนหลงบ้าน คนหลงบ้าน
ได้
ต้นไม้อีกแล้วเหรอ
เนี่ยแต่ feel นี้ได้
ไม่ใช่ด้วยความที่เนี่ยเรามี space เยอะอะข้างนอกมันมี
อืมเข้าใจ
ฝั่งนี้มีฝั่งนู้นฝั่งนู้นเราจะทำที่อาบน้ำหมาแน่ๆอยู่แล้วที่ก่อขึ้นมาใช่ปะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ด้านหน้า ด้านต้องคิดด้านหน้าอีกด้านหลังอีก
อืม ข้างหลังที่อยากวางที่แบบที่นั่งชิลเอาที่นั่งชิลไหมเพนเตอร์
ลูกทำอะไรอะ เอาไหม
<laughs> พี่แมนจะนั่งชิลไหมคะ
ทุกคนและนี่ก็คือ One Day at Home ของดาวกับจีนะคะก็คือจะเป็นประมาณนี้แหละอยู่บ้านชิลๆ
ใช่แล้ว
happy วิ่งเล่นกับหมาทั้งวันแล้วก็ทำงานไปนะคะใครอยากจะติดตามแคมเปญนี้นะคะก็ไปรอก่อนได้ที่
เล่นกับหมา
ap thai_home นับอ่ะยังมีคลิปต่อไปอีกนะคะ
<laughs> อืม ถูกต้อง
เราดูว่าจะมาทำอะไรบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
คนหลงบ้านที่ฉันฝันใฝ่ได้มาอยู่สมใจ คนหลงบ้าน